ใครเคยนอนตกหมอนยกมือขึ้น <laughs> เรานี่นานๆนะนานๆก็ไม่รู้ตกหมอนตกอะไรแหละแต่มันนอนผิดท่าผิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะตึงนะเพื่อนมันจะตึงแต่ตอนนี้มันไม่ตึงแล้วนะคือมันซ้ายมันขวามันหน้ามันหลังอะไรนี่มันได้ปกติเลยไม่ได้เป็นอะไรเลยแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยคือตื่นมาปุ๊บ ตึงหมดเลยตึงเพราะว่าอาจจะนอนผิดจังหวะหรืออะไรไม่แน่ใจนะแต่มันเกิดความตึงทั้งหมดเลย คือว่าตอนนี้อาการอะไรที่มาปุ๊บเนี่ยมาเหมือนจะให้เรารู้ว่าเธอไม่ต้องไปบำบัดอย่างอื่นนะเธอลองมา healing โดยพลังงานควอนตัมหรือพลังงานต่างมิติดูนะเชอแตมอะไรเงี้ยนึกไหมเสร็จปุ๊บก็พอมีอาการเหมือนเดิมเชอแตมก็ MSR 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 แล้วก็ใส่รหัสไป16หลักเนาะ4ตัว4ชุดนะคะเป็น16หลักแล้วมันก็ทุเลาเบาบางแต่เรารู้ว่าเราต้องมาตอน2 ทุ่มเพื่อมารับพลังแบบเข้มข้นกับท่านมาสเตอร์ และวันนี้นะเข้าตอน2 ทุ่มเราก็เลยตอนที่มาสเตอร์นำพาเราก็ MSR แล้วก็ ใส่รหัสแล้วก็ scan me ตอนที่ scan me เนี่ยเราจะนำพลังลงแล้วเรารู้สึกว่าพลังเนี่ยนะ แทรกไปในกล้ามเนื้อของเราลายกล้ามเนื้อของเราทั้งหมดเลย แล้วอะไรที่ไม่ใช่เนี่ยลงลากแดงๆอะไรที่ใช่ก็คือว่าอยู่ที่นี่นะ reform recheck ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วปุ๊บหายเลยเพื่อน หายมันไม่มีอาการนะเพื่อน <laughs> ดีมากเลยถ้าเป็นเมื่อก่อนตกหมอนนะเพื่อนเพื่อนอาจจะต้องไปหาหมอนวดเนาะเสียหลายบาทนะเพื่อนนวดผิดนวดถูกนี่เดี๋ยวอาการเปลี่ยนอีกนะเนี่ยแล้วไม่เป็นไรแล้วนะเพื่อนไม่เป็นไรแล้วอ่ะดีมากเลยอ่ะคนไหนมีอาการตกหมอนนะคะทักมาเลยเพียงเพราะว่าหรืออาการปวดอะไรต่างๆเหล่านี้มาเลยมาลองเลยมาใช้เลยแต่วงเล็บมาด้วยความรักความศรัทธามาด้วยความ นอบน้อมเนาะเป็นพลังงานพิเศษเป็นพลังงานวิเศษจากผู้วิเศษดังนั้นก็ให้มาด้วยความนอบน้อมนะคะแล้วท่านจะเจอความวิเศษความพิเศษกลับไปอย่างแน่นอนค่ะย้อนวัยด้วยพลังงานต่างมิติเครื่องพลังงานQuantumMECค่ะ สนใจพิมพ์ไว้นะ